สวัสดี
อันนี้คุณพ่อเหรอ
น้องทุกท่านนะครับพ่อชื่อ คุณพ่อเทวฤทธิ์สุกเกษมนะครับเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดที่นี้นะครับก็บวชมาได้ทั้งหมดเจ็ดปีแล้ว ครับบวชตอนปีหนึ่งพันอ่าไม่ใช่ครับ ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับปี
พ่อรุ่นเดียวกับพ่อทองแดงไหม
ไม่ครับพ่อเป็นรุ่นพี่ครับ
ก่อน
อยู่ที่นี่มาห้าปีแล้วครับ
อืม
ก็เป็นปลัดที่นี่ห้าปีแล้วปีแรกที่บวชสองปีแรกที่บวชอยู่ที่วัดเซนล็อกนะครับแล้วก็ย้ายมาที่นี่ วัดลำไทรนะครับก็อยู่ในเขตการปกครองที่สี่นะครับเขตสี่ของเรา วันนี้ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้มา ภาวนานะครับแล้วก็เยี่ยมชมวัดของเรานะครับ
ลำไทรนี่ไปสังเทพหรือสังจันทร์ค่ะ
กรุงเทพครับ
สังเทพ
ปทุมยังเป็นเขตของกรุงเทพเราอยู่แต่ถ้าเลยไปคลองเมื่อกี้ที่อยู่คลองสิบหกนะครับ ตรงสวภาใช่ไหมครับสวภาก็จะเป็นเขต
เขตจันทบุรี
ของ จันทบุรีนะครับแต่ถ้าข้ามไปอำเภอบ้านนานะฮะก็จะเป็นของกรุงเทพนะฮะ
ค่ะ
ครับนครนายกเขามีความพิเศษนิดหน่อยนะครับเหมือนที่ฉะเชิงเทรา ก็วัดของเราเนี่ยก็มีอายุนะครับตั้งแต่ก่อตั้งมาทุกเนี่ยนะครับจนกระทั่งปีนี้นะครับก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีนะครับ เริ่มสร้างวัดมาพศสองพันสี่ร้อย สามสิบเก้า นะครับ ก็ผ่านการบูรณะมาหลายรอบแล้วนะครับ แล้วก็ ปัจจุบันนี้นะครับก็จริงๆแรกเริ่มเนี่ยนะครับเป็นวัดที่เกิดมาจากสัตบุรุษที่อยู่ กาละวา ครับเป็นคนจีนนะครับแล้วก็อพยพมานะครับอพยพมาตั้งนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเริ่มเริ่มมีบัญชี การล้างบาปจริงๆเนี่ยนะครับก็ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับคุณพ่อเอเปียงเดแซ ครับเป็นเจ้าวาดเอ่อไม่ใช่เซล็อก เจ้าวาดที่กาละวานะครับแล้วก็
อืม
มามาช่วยดูแลอภิบาลบรรดาพี่น้องที่เป็นคริสตชนชาวจีนส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นคนจีนนะครับ เพราะว่าย้ายมาจากกาละวากาละวาก็คนจีนนะครับก็มานี่แล้วก็ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับน่าจะเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าครับที่มีการขุดคลอง แล้วก็แบ่ง ให้เป็นการ ทำนาครับเพื่อป้อน ทำให้ให้ให้มีอาหารนะครับเป็นข้าว นะครับ เพื่อส่งเข้าพระนครนะครับหรือเอาไปขายต่างประเทศนะครับ แล้วก็ทาง วัด วัดกาละวาเนี่ยนะครับก็เริ่มก่อตั้งบริษัทชื่อลำไทร นะครับลำไทรทำนานะครับขึ้นมาแล้วก็มีที่ดินทั้งหมดตอนแรกเนี่ยนะครับ แปดพัน ไร่
โอ้โห
นะครับก็คือเนี่ยที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็เข้าลึกไปทางด้านนู้นนะครับ แต่ว่าปัจจุบันก็เหลือประมาณสัก สองพัน กว่าไร่ นะครับที่ยังให้สัตบุรุษดูแลอยู่แล้วก็ใช้พื้นที่ของวัดด้วยนะครับ ก็ขายไปนะครับเพราะว่าด้วยสภาพการปัจจุบัน แปดพัน ไร่มันมากเกินไปนะครับแล้วก็ การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมเศรษฐกิจด้วยนะครับก็สังสังมณฑลก็เห็นว่านะครับควรจะมีการแบ่งขายไปแล้วก็จะได้ทำประโยชน์อย่างอื่นไปนะครับจริงๆแล้วถ้ามองง่ายๆเนี่ยนะครับวัดว่าที่นาอ่าโทษนะครับว่าที่ดินของวัดลำไทรอยู่ตรงไหน ก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับที่เป็น หมู่บ้านชื่อ เรนบูธเนี่ยนะครับ เรนบูธพาร์คเนี่ยนะครับที่ที่ ซื้อที่ดินของมิซาไป
อ๋อ
นะครับ
แล้วเขาทำอะไรคะที่เรียนรู้นั้นเขาคือทำอะไร
เขาก็ เรนวูดเขาก็มีกิจการหลายอย่างนะครับ
อืม
เป็นโครงการที่ค่อนข้างที่จะ
อืม
มหาศาลนะถ้าเข้าไปดูใน
อ๋อ
ในโบชัวในที่เขาทำนะครับโฆษณาเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เขาก็เป็นหมู่บ้านด้วยนะครับเป็น สนามกอล์ฟ
อ๋อ
นะครับมีอาจจะมีสนามม้าหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีโรงเรียนนานาชาติ
เรนมูด เรนมูดนั่นเหรอ
นะครับเคเอ เอส นะครับอยู่ตรงข้ามเรา ที่นี่เราก็มีสัตบุรุษนะครับประมาณสัก สองพัน สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย คน นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าวัดทุกคนนะฮะ
โหเยอะเยอะ
เพราะว่าบางคนก็ย้ายถิ่นฐานเข้าไปในกรุงเทพนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับมิซาของเราก็จะมีที่ทำที่วัดนะ ก็จะเป็นเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์ก็เวลาหนึ่งทุ่มนะครับวันอาทิตย์ก็เจ็ดโมงแล้วก็เก้าโมงครึ่งนะครับ
อืม
สองรอบ แล้วก็แต่ว่าทุกวันเนี่ยนะครับจะมีมิซาที่ บ้านพักผู้สูงอายุซึ่งออกไปทางด้านสี่แยกข้างหน้าวัดเนี่ยนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาจะเป็นบ้านพักผู้สูงอายุนะครับที่ดูแลโดยมาเซอร์คณะเซนต์ปอนเดชาร์ปนะครับที่ดูแลผู้สูงอายุครับเราก็จะมีมิซาทุกวัน เวลาหกโมงครึ่งทุกวันครับไม่มีวันหยุด
บ้านพักผู้สูงอายุที่นี่รับนอกคนนอกหรือทั่วไป
ก็รับรับคนทั่วไปด้วยครับแต่ว่าการติดต่อก็ต้องต้องมีการ ถ้าพอจำไม่ผิดอาจจะต้องมีการพูดคุยกับมาเซอร์เป็นพิเศษนะครับหลายๆอย่างก็จะมี
มีคนเยอะไหมคะ
สามสิบคนครับ เพราะว่าเขารับได้ประมาณสามสิบคน มากกว่านี้ไม่ไหว
แล้วมีมาเซอร์อยู่กี่คนคะ
มีมาเซอร์อยู่สาม มาเซอร์ก็ช่วยกันดูแลนะครับมีเจ้าหน้าที่มีอะไรก็แล้วแต่นะครับ นั้นวัดเราเนี่ยนะครับก็มีอายุยืนยาว นะครับแล้วก็หลายต่อหลายคนที่เติบโตที่นี่นะครับแล้วก็ออกไปอยู่ที่อื่นนะครับก็จะกลับมาในช่วง ฉลองวัดนะครับวัดเราจะฉลองวัดทุกปีก็คือปลายปีนะครับอาทิตย์เสาร์สุดท้ายของ
อืม
ธันวา
ของเดือนธันวานะครับ
อืม
เพราะว่าเราชื่อวัดพระวิสุทธิวงศ์นะวัดครอบครัวศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็จะฉลอง
อ๋อ
ก็เดือนหน้านี่แล้วนะ
นะครับ ก็เดือนนี้ก็จะฉลองต่อจากวัดเซนต์จอห์นนะ
อ๋อ
เซนต์จอห์นฉลองยี่สิบเจ็ด
อ้าวแล้ววันเดียวกับที่เปิดประตูศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
วันเปิดประตูศักดิ์สิทธิ์วันที่ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าอ่า
วันเสาร์ยี่สิบแปด
โดยโดยส่วนใหญ่เขตสี่จะฉลองวันเสาร์ครับ
อ๋อวันเสาร์ยี่สิบแปด
จะไม่เหมือนวัดในกรุงเทพใช่ไหมครับเพราะกรุงเทพจะฉลองวันอาทิตย์
อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่ถ้าวัดในเขตเขตต่างจังหวัดนะครับเขตหกเขตสี่เขตห้าเนี่ยเขตห้าจะวันอาทิตย์ด้วยนะครับ
อ๋ออ๋อ
เขตสี่เราก็จะฉลองวันวันเสาร์นะครับ
อ๋อ
ก็เชิญเชิญนะฮะไปเสาวภาแล้วก็มาที่วัดเราได้ สิบโมงครึ่งนะครับ
สิบโมงครึ่ง
มิสาสิบโมงครึ่ง นะครับก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะฮะ
อ๋อวัดเซนต์จอห์นยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่ครับเซนต์จอห์นยี่สิบเจ็ดนะครับก็มิสาน่าจะทุ่มหนึ่ง
จับลงชื่อไว้เลย
นะ
จับลงชื่อไว้เลยพี่
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง
ตอนนี้ถ้าพ่อจำไม่ผิดที่วัดร้อยหนึ่งน่าจะเป็นคุณพ่อใหญ่
ใช่ค่ะ
สุรสิทธิ์นะครับกับคุณพ่อคงเกษมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตอนแรกคุณพ่อจะมาด้วยพระพงศ์เกษมพอดีติดธุระอะไรไม่ได้มา
อ๋อครับครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็มามาเยี่ยมได้นะคือปกติวัดเราจะวันเสาร์เนี่ยเราก็จะเปิดอยู่แล้ว
อืม
หนึ่งก็คือเพื่อเตรียมสำหรับมิสาเย็นนะครับซิสเตอร์ก็จะมาจัดดอกไม้นะครับทำความสะอาดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นโอกาสดีด้วยนะครับป้าปิ๊กโทรมาพอดีเลย พอกำลังจะไปละ
กำลังจะหลับ <laughs> เลยพ่ออดเลย
พอดีทำมิสาเสร็จจะแวะกินข้าวกำลังจะ
เลยพ่ออดเลยอดเลย
กำลังจะหลับแล้ว
อดเลยป้าปิ๊กมา